การสาธารณสุข จนถึงปัจจุบันนี้ก็ผ่านไป เก้า ปี มีผู้สอบขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ การสาธารณสุขชุมชน จากสภาวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนแล้วเกือบ สามหมื่น คน ปัจจุบันรัฐบาลยังไม่มีการกำหนดตำแหน่งนักสาธารณสุข เป็นตำแหน่งประเภทวิชาชีพเฉพาะ เช่นวิชาชีพทางการแพทย์การสาธารณสุขอื่นๆ ทุกวิชาชีพเหล่านี้ล้วนเป็นการกระทำต่อมนุษย์เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี วิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนก็เช่นเดียวกัน เป็นวิชาชีพที่กระทำต่อมนุษย์ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การตรวจประเมิน และการบำบัดโรคเบื้องต้น การดูแลและให้ความช่วยเหลือผู้ป่วย การฟื้นฟูสภาพ การอาชีวอนามัย และอนามัยสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงจากการเจ็บป่วยในชุมชน โดยนำหลักวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ การที่รัฐบาลยังไม่ กำหนดตำแหน่งนักสาธารณสุข ให้ผู้ประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน นั้น ถือเป็นความเหลื่อมล้ำของผู้ประกอบวิชาชีพทางด้านสุขภาพ ด้วย ยกตัวอย่างมีการกำหนดตำแหน่งนายแพทย์ เป็นวิชาชีพเฉพาะสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม มีการกำหนดตำแหน่งเภสัชกรเป็นวิชาชีพเฉพาะสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม มีการกำหนดตำแหน่งทันตแพทย์เป็นวิชาชีพเฉพาะสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรม มีการกำหนดตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพเป็นวิชาชีพเฉพาะสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการ และมีการ แพทย์ แพทย์ ภาพบำบัดเป็นวิชาชีพเฉพาะสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพกายภาพบำบัด มีการกำหนดตำแหน่งแพทย์แผนไทยเป็นวิชาชีพเฉพาะสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย แต่ทำไมจึงไม่มีการกำหนดตำแหน่งนักสาธารณสุขเป็นวิชาชีพเฉพาะสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพ เสียทีนะครับ ทั้งๆที่ มีกฎหมายวิชาชีพบังคับ ใช้มานับสิบปีแล้วทำให้ผู้ประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน ที่ปฏิบัติงานในกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงอื่นๆ ขาดขวัญกำลังใจรู้สึกถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างวิชาชีพ ทางการแพทย์และการสาธารณสุขทำให้เสียสิทธิ์ที่จะได้เงินประจำตำแหน่ง และอื่นๆแม้ว่าสภาการสาธารณสุขชุมชนและผู้ประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนจะได้เรียกร้องรัฐบาลให้แก้ไขปัญหานี้มาตลอดเวลา แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จจึงขอขอถือโอกาสนี้ตั้งกระทู้ ถามท่านนายกรัฐมนตรีให้ตอบในราชกิจจานุเบกษาสองคำถามนะครับคือคำถามที่หนึ่ง ผู้ประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชน ที่รับราชการในกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอื่นๆมีสิทธิ์ได้รับการกำหนดตำแหน่งนักสาธารณสุข ซึ่งเป็นวิชาชีพเฉพาะเช่นผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์และการสาธารณสุขอื่นๆดังกล่าว หรือไม่ นะครับ ซึ่งวิชาชีพอื่นนั้นได้รับสิทธิกำหนดตำแหน่งวิชาชีพ เฉพาะแล้ว นะครับสอง เมื่อเมื่อถามว่าข้อหนึ่งว่ามีสิทธิ์ไหมข้อสองก็ถามว่าถ้าไม่มีสิทธิ์ เหตุใดจึงไม่มีสิทธิ์นะครับ แล้วถ้ามีสิทธิ์ เหตุใดรัฐบาลจึงยังไม่กำหนดตำแหน่งดังกล่าวเสียทีนะครับทั้งๆที่ระยะเวลาผ่านมา หลายปีแล้ว ทำให้ผู้ประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนทั้งหลายต้องเสียสิทธิ์ การกำหนดตำแหน่งดังกล่าวได้ดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง นะแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีได้เร่งรัดการดำเนินการหรือไม่อย่างไร นะแล้วก็มีการกำหนดเวลาแล้วเสร็จเมื่อใดหรือไม่ ก็ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ตอบในราชกิจจานุเบกษานะครับ ท่านผู้ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ มี ผู้ประกอบวิชาชีพด้านการสาธารณสุขชุมชน หรือชาวบ้านเรียกว่าหมออนามัยนะครับทั่วประเทศไทย นะครับปัจจุบันขึ้นทะเบียนแล้วประมาณ สามหมื่นคน นะครับจริงๆมีมากกว่านั้น นะครับบางท่านก็เป็นสมาชิกสภาวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนแต่ยังสอบไม่ผ่าน นะฮะหรือว่ายังไม่ได้สมัครสอบนะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้เป็นเหมือนกองทัพส่วนหน้าในการดูแลประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคและการบำบัดโรคเบื้องต้นนะครับพี่น้องเหล่านี้อยู่ที่รพสต แล้วอยู่ที่สาธารณสุขอำเภอนะครับแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลชุมชน นะในในอบตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีครับนะ ในเทศบาลอบตมีทั้งนั้นนะครับตำแหน่งเหล่านี้นะครับยังไม่มีชื่อเรียกนะครับไม่มีชื่อเรียกคนที่ เป็นผู้ประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนเนี่ยเราอยากให้สังคมเรียกเขาว่านักสาธารณสุข นะ หน้าที่เด่นเขาก็คือป้องกันให้คนไม่มีโรคและส่งเสริมสุขภาพให้คนแข็งแรงนะครับอันนี้เป็นเรื่องหลัก ส่วนเรื่องการรักษาพยาบาลก็เป็นหน้าที่ของแพทย์ นะผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมตามพรบ วิชาชีพเวชกรรมเขาก็เรียกว่านายแพทย์ นะครับวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์เขาเรียกว่าพยาบาลวิชาชีพนะ วิชาชีพทันตกรรมเขาก็เรียกว่าทันตแพทย์ วิชาชีพเทคนิคการแพทย์เขาก็เรียกว่านักเทคนิคการแพทย์เป็นต้น ทุกทุกวิชาชีพเขามีชื่อเรียกตำแหน่งแต่วิชาชีพนี้เหตุใดนะครับผ่านเวลากฎหมายนี้ออกมาเก้าปีแล้วจึงไม่มีการกำหนดตำแหน่งแล้วก็เรียกไม่ถูก เรียกเขาว่าหมออนามัยเขาก็ไม่ใช่มันชื่อชาวบ้านนะครับ แต่เรียกเขาว่านักวิชาการสาธารณสุข คนที่จะเป็นนักวิชาการสาธารณสุขเนี่ยเป็นได้ทุกทุกอาชีพเลย นะครับทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็น นักวิทยาศาสตร์ก็ได้เกษตรก็ได้นะครับแพทย์ก็ได้ นะครับทุกอาชีพเป็นนักวิชาการได้ทั้งสิ้นมันเป็นคำที่ไม่เฉพาะเจาะจงสำหรับวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนจึงขอ แถลงต่อสื่อมวลชนเพื่อ ให้พี่น้อง ที่เป็นนักสาธารณสุขนะครับผู้ประกอบวิชาชีพ การสาธารณสุขชุมชนนั้นได้ทราบว่า สภาผู้แทนราษฎรโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เรียกร้องสิ่งนี้ด้วยการตั้งกระทู้ผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎรและได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเพื่อส่ง ข่าวไปถึงพี่น้องหมออนามัยนะครับทั่วประเทศไทยนะครับได้ทราบว่า ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับก็อยู่ที่รัฐบาลว่าจะ เร่งรัดมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ตามก็ขอ ว่า ตำแหน่งนักสาธารณสุขนี้คงจะได้คลอดเป็นตำแหน่งที่ เรียกชื่ออยู่ในกพนะครับในเร็ววันนี้ต่อไปนะครับวันนี้ผม ได้ เชิญ ดร.ไพศาลบางชวดนะครับขวามือนะครับซึ่งท่านเป็นนายกสภาวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนนะครับคุณอเนกอินทัพนะครับเลขาธิการ สภาวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนและนางทัศนีบัวคำ ผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการสภาการสาธารณสุขชุมชนมาร่วมแถลงข่าวด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เป็นที่พึ่งให้แก่สภา วิชาชีพทั้งหลายนะครับแล้วก็จะเร่งรัดติดตามเรื่องนี้ต่อเนื่องต่อไปให้พี่น้องประชาชน ที่ประกอบอาชีพทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดและอื่นๆนะครับได้มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานเพื่อมีขวัญกำลังใจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอกราบขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับสวัสดีครับ